กลับมารักษาแผลเชื้อราก่อนที่จะไปให้ยาต่อ ก็เรียกว่าทำให้การรักษามะเร็งเนิ่นออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้ PVP Gel เนี่ยก็จะเป็นทางเลือกใหม่ที่จะช่วยทำให้คุณเนี่ยมีสุขภาพของแผลในช่องปากเนี่ยดีขึ้นนะคะ ไม่ได้มีส่วนผสมของตัวยาทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยาชายาปฏิชีวนะ ยาแอลกอฮอล์ยาปฏิชีวนะ ยาชา ยาแก้ปวดสเตียรอยด์นะคะ รวมถึงแอลกอฮอล์ไม่มียาในส่วนประกอบเลยค่ะ กลไกง่ายๆของ PVP Gel ก็คือเป็นการที่มีโพลิเมอร์ที่ละลายในน้ำบริสุทธิ์ เมื่อเราอมและกลั้วในปากนะคะ จะทำให้เกิดฟิล์มเคลือบบริเวณที่แผลนะคะ ก็จะทำให้การหายเจ็บแผลเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างทันที เมื่อเราดื่มน้ำกินอาหารนะคะ หรือแม้แต่การกลืนน้ำลาย ก็แผลก็จะไม่ถูกทำไม่ถูกสัมผัสนะคะ ก็ผู้ป่วยก็จะรู้สึกดีขึ้นนะคะ บรรเทาอาการเจ็บแสบแผลในปากได้ แล้วก็ฟิล์มเนี่ยก็จะเคลือบผิวแผล